ครับนี่คือเส้นทางพิชิตยอดเขาหลวงนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เดินลงมาจากจุดแรกของ ยอดเขาหลวงแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เรียกว่า จุดขึ้นเขานะครับ จะมีป้ายบอกนะครับ ชัดเจนนะครับ นะจุดขึ้นเขานะครับ แล้วตอนนี้ กองลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนตากพิทยาคมนะครับชั้นม สาม ก็ เดินทางขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ยังร่าเริงอยู่นะครับ ทุกคนยังร่าเริงอยู่ แล้วก็ ยังดูว่ามีเรี่ยวแรงกันอยู่นะฮะดูนะครับ แต่ละคนนี่ พิทฟิลพิทฟิลมากนะครับ ดูครับ แต่ละคนสู้ชีวิตนะครับ ก็เดี๋ยวรู้นะครับ นะ ว่าจะเป็นยังไงครับ เรามาติดตามดูกันต่อไปครับ ว่าใครจะไหวไม่ไหวแล้วก็รอดไม่รอดนะครับ ก็มีพี่เลี้ยงนะครับ จากชั้นม ห้า นะครับ ที่เป็นคณะกรรมการกรรมการนักเรียนมาช่วยดูแลนะครับ อ่านี่ครูนภาพรครับ คุณนภาพรยังสู้อยู่นะครับสองนิ้วนะครับ แต่ไม่รู้จะถึงแปดกิโลหรือเปล่า อันนี้กองอะไรครับ กองสี่นะครับ กองสี่เดินมาถึงนี่แล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าเส้นทางข้างบนจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ก็จริงๆแล้วการเดินทางไกลนะครับ ไม่ควรจะพูดกันเยอะนะครับ เพราะว่าทำให้เหนื่อยง่ายนะครับ ในขณะที่ กองเนตรนารีบางกองครับ พูดตลอดทางนะครับ ก็จะเหนื่อยในไม่ช้านี้เองนะครับ เป็นความจริงนะครับเราเห็นด้านหลัง เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ มันยังไม่หยุดแหกปากครับ ในขณะที่เดินทางไกลไปเรื่อยๆเราจะเห็นสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับ ว่าเป็นเขตดิบชื้นนะครับ แล้วก็ เหมือนจะมี น้ำมาก่อนนะครับ คนแหกปากพูดมากคนนี้ คนนี้เลย คนนี้เลย คนนี้เลย
ดีม
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ดีม
ไอดีมสามสองห้า
สามน้ำหก
เออเอาสามหกมาแล้วหนึ่งนี้แล้วครับ ครับณจุดนี้น่าจะเป็นช่วง หนึ่งในสี่ของทางเดินนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งกิโลแรกนะครับ ก็จะมีต้นประดู่ล้มนะครับหนึ่งต้นนะครับนี่ ล้มขวานู่นเลยนะครับ ก็เป็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ถ้า มีน้ำตกไหลตรงนี้น่าจะเป็นที่เล่นน้ำได้อย่างสุดยอดนะครับ ดูข้างล่างนะครับ เด็กอยู่ล่าง นะครับ นี่ก็พวกที่มาพิชิตเขาหลวงนะครับ ถ้าทางจะสนุกนะครับตอนนี้ แต่ชอบตรงนี้ครับนี่ กระดูกล้มนะครับ ก็จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ ทางไกลระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เริ่มชันนะครับ ต้นประดู่ตายนะฮะ ก็จะมี แก๊งนี้ยืนรอประจำนะครับ ไม่รู้ว่ากองอะไร ชอบนั่งรอเพื่อนครับ ตรงนี้เป็นประจำเลยนะครับ รอเพื่อนโอ้โหทางยังสูงมาก ไหวไหมไหวไหม ใครไม่ไหวยกมือขึ้น ไม่มีใครตอบครับ
เพราะอะไร